ครับสวัสดีครับ อันนี้หมากทุเรียนบ่ได้ซื้อนะพี่น้อง ป้าเพิ่นให้มาเดี๋ยวสิไปบอกว่าเพิ่นขายมื้อใดเนาะ อันนี้นี่โลละ120 130 140แต่ว่าหม่องมันดีหม่องใดที่พี่น้อง ก็คือมาเบิ่งเนี่ยมันเนาะ อันนี้หมากทุเรียนนี่บ่ได้บ่มครับ เป็นหมากทุเรียนบ่ได้บ่มเนาะ เป็นบักทุเรียนสดๆตัดมาจากต้นนะครับ เนี่ยครับผมเบิ่งเบิ่ง ครับตัดมาจากต้นนะครับ ผมอันนี้เบิ่งเปียกมันเลยครับ ผม ตัดมาจากต้นแล้วก็มาขายเลย สดๆเลย บ่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ ผมบ่ผ่านไผบ่ได้ซื้อต่อไผ คือเรามีสวนทุเรียนแล้วเราตัดบักทุเรียนเอาไปเคาะอยู่ต้นมันแล้วก็สุกแล้วก็ตัดออกมาขายในตอนนั้นเลย ส่วนมากว่ามันสิสดส่ำใดนะครับ มักกรอบนอกนุ่มใน อันนี้นี่ครับ ผมเบิ่งสิปาดในเบิ่งเนาะ ความสดของทุเรียน อันนี้ไม่ได้ผ่านนะครับ ผมตัดมาจากต้นเลยครับ ปาดบ่เปลี่ยนเลยพี่น้อง อันนี้สิปาดไปยังไงเนาะวะ ครับกัดปาดฉีเดาไปเนาะแต่เขาขายแต่ลาบ ครับผม ขายแต่ต้มแต่ลาบครับ นำไปโลดเนาะครับ ผม แล้วก็ โอ้จริงเถอะเนาะปาดทุเรียน บ่ใส่อันถุงมือว่าซั่นพี่น้อง ครับบ่ทันได้สุกหลายปานใดประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ยังเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในเลยครับ ผมเป็นแบบนี้ครับผม จักมันพูจังไดเด้อพี่น้องเอ้ยบัด กับเบิ่งบ่เปลี่ยนคือกันครับ แต่ละผู้แต่ละผู้เนาะโอ้ปาดกลางผู้เลย <laughs> ปาดกลางผู้เลยพี่น้องโอ้เฮ็ดบ่เปลี่ยนเนาะ ครับ แล้วเด้อเอาอันนี้ ครับตอนนี้ก็ ปาดเลยนั่นนะพี่น้องเฮ็ดบ่เปลี่ยนเด้ครับพี่น้องขายแต่ลาบ ขายแต่ลาบแต่ก้อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะครับผม อันนี้นี่สดๆจากสวนครับผมบ่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางเนาะ พ่อค้าก็ปาดบ่เป็นเนาะ เพิ่นอันนี้บ่ได้ซื้อนี่พี่น้องเพิ่นให้มาครับผม เดี๋ยวสิบอกเนาะเดี๋ยวสิไปลงคลิปให้ว่าเพิ่นขายอยู่หม้องใดอยู่ตลาดท่าดินแดงนะพี่น้องเด้อ ครับผมตลาดท่าดินแดง เชียร์กับเชียร์บ่เปลี่ยนพี่น้องเอ้ยนวลมัน ครับ จังซี่เลยครับผม เนาะครับเนาะ แต่ว่าความสดนะครับ ผมตัดจากต้นพ่อพานพ่อค้าคนกลางผู้ใดอยากกินแบบคล้ายๆปิดออกมาจากต้นแล้วมาพากินเลยครับพี่น้องเนี่ยแบบนี้ครับ ปิดออกมาจากต้นแล้วก็บ่ต่างกันนะครับ ผมอยากลองว่าเนี่ยเพิ่นเอาให้มาว่ามันบ่ทันได้ มันกรอบนอกนุ่มในเด้อว่าซั่นเพิ่นบอกอันนี้คันผู้ใดมากรอบนอกนุ่มในก็สิประมาณนี้ครับผมพี่น้อง กรอบนอกนุ่มในว่าซั่นครับผม นี่เนาะ แต่ว่าส่วนมันสิหวานแต่ว่าหวานพ่อค้านั่งลองแล้วครับผมเพิ่นเอามาให้ กินตั้งแต่อยู่ตลาดแล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้เพิ่นก็เลยฝากมาให้ไม่กินบ้าน เดี๋ยวพ่อค้าสิไปลงคลิปให้เพิ่นเนาะ เดี๋ยวขั้นเทพสิไปลงคลิปให้เพิ่นอีกเทื่อนึงว่าที่สิไปลงคลิปนี่ก็คือเห็นของดีครับของดีราคาถูกออกจากสวน พี่น้องออกจากสวนใหม่ๆเลยครับผมไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง บ่ได้บ่มยาบ่มีหยังบ่ได้บ่มยาบ่ได้บ่มหยังนะครับพี่น้องเนาะ ครับผม อันนี้มันมีบ่ล่ะ โอ้อันน้อยๆนี่ก็มีพี่น้อง <laughs> ครับผมว่ามันลูกหนังกระติก <laughs> โอ้ปาดบ่เป็นน้ำมุนเอเล่เลยพี่น้องโอ้ก็ได้เครื่องเดียวปาดบ่เป็นคือเป็นจังซี่ ครับผมมาเบิ่งผู้นี่เนาะครับโอ้ปาดบ่เป็นพี่น้อง <laughs> โอ้มันนวลงามๆมันก็บ่ออกให้เนาะ เฮ็ดบ่เป็นนะมันปาดลงเลิกโพดพี่น้อง ปาดขาดไปนวลขาดนวลมุนเบิด คือสิเป็นพ่อค้าขายทุเรียนน้ำเพิ่นบ่ได้ดอกครับเพิ่นพี่น้อง ยากคือยากน้ำหมองสิไปทิ่มเปียกมันพี่น้องครับผม ขายน้ำเพิ่นบ่ได้ดอกเนาะ ครับ ยากน้ำหมองสิไปทิ่มเปียกบ่มีหมองไปทิ่มเปียกครับถังขยะบ่มีทิ่ม นะเพิ่นก็ขายผู้ใดก็ขายก็รวยขนาดนี้พี่น้อง ขายทุเรียนอันนี้สวนเพิ่นเองเลยครับผมสวนเพิ่นเอง นี่เลยครับผมแบบนี้เลยครับผม โอ้จานนี้เนาะ โอ้แจกครับบ่เปลี่ยนเนาะ มันติดเนาะเดี๋ยวจะไปชิมกันเบิ่งพี่น้อง
กินน้ำล้างมือ
อันนี้สดๆจากสวนครับพี่น้อง เบิ่งโลดครับผมปีดจากต้นมาเนี่ยครับพี่น้องเบิ่งปีดจากต้นมาเพิ่นก็มาขายเลย ขายมือต่อมือว่าซั่นครับผม สุดยอดแต่ว่าเพิ่นขายอยู่ตลาดท่าดินแดงจันทร์พฤหัสเสาร์นะครับเด้ออยากไปลองชิมเบิ่งว่า ทุเรียนที่หัวมันบ่ได้ป้ายสีบ่ได้บ่มบ่ได้ทายา เป็นทุเรียนที่ตัดออกมาจากต้นเรียบร้อยแล้วนี่ว่ามันสิแซ่บส่ำใดเดี๋ยวให้ลองไปอุดหนุนเบิ่งตลาดท่าดินแดงมีถึงสิ้นเดือนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้อีกคลิปนึงที่ไปฮอดร้านมันแล้วผมจะลงคลิปให้ใหม่อีกแต่จะเป็นวันเสาร์นะครับเนาะวันเสาร์จะไปลงคลิปให้ใหม่ ครับเดี๋ยวมาลองชิมมึงแบบ ความหวานมันที่รุ่นไหนครับพี่น้อง นุ่มพอดีบ่ได้กรอบหวานบ่ได้กรอบเนาะ ตอนแรกมันกรอบอยู่ หวานหอมครับพี่น้อง
ล้างมือกินน้ำมันมือต้องขาดน้ำไปน่ะ มือไปเลยไปล้างมือกินน้ำแล้วจะไปไม่ต้องมือไง
หวานหอมครับพี่ดี
ล้างมือกินน้ำก่อน
สดๆ จากสวนนะครับตัดลงจากขวดมาเลยซ้ำไปนั่งกินอยู่ใต้ต้นพี่น้อง รุ่นนี้ครับผม เดี๋ยวลองเดี๋ยวออกคลิปให้อีกทีหนึ่งตลาดท่าดินแดงครับ มีประมาณถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับจันทร์พฤหัสเสาร์ สุดยอดครับ